โดน ไม่โดนได้ไง กินอย่างนี้ กินนิ่มๆ กินแบบไม่วิ่ง อุ้ยอุ้ยกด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 อุ้ยอุ้ยกดอุ้ยอุ้ย อะไรอะอะไรไอ้สากเหรอ อ้าว หางขาด
ตัวอะไรไล่
ไอ้สากกัดมัน
สวัสดีนะนะทุกคนนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนัทเต้ยเกยฝั่งนะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนนะครับขี่รถมอเตอร์ไซค์นะครับไปตกปลาที่หาดบางแสนกันนะครับผม วันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับไปตกปลาเห็ดโคนยามค่ำคืนนะครับ โดยเหยื่อที่ใช้เนี่ยจะเป็นเหยื่อกุ้งสดครับหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับผม แต่ว่าผมจะลองตกแบบเพียงยางครั้งแรกเหมือนกันนะเออยังไม่เคยใช้เลยนะครับเอาเพียงยางพกมาด้วยครับจะลองตกจูงเพียงยางดูนะครับ ว่ากลางคืนเนี่ยมันกัดไหมนะครับ ถ้าไม่กัดก็ต้องใช้เหยื่อเด็ดอย่างกุ้งสดกันนะครับผมนะ ขี่มาเรื่อยๆนะครับขี่มาเรื่อยๆจนถึงวงเวียนบางแสนตรงนี้นะครับผมก็ขี่ตามผมมาเรื่อยๆเลยนะครับ ก็จะเจอกับอ่า ตรงเลี้ยวซ้ายตรงนี้ครับเป็นแยกเนาะแล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับไปตามผมไปเลยนะครับเลี้ยวซ้ายตามนี้ไปนะครับ ขี่เลาะๆเลาะๆไปเรื่อยๆนะครับตามชายหาดครับ ขี่เลาะๆไปตรงนี้จะเป็นอ่าโซนที่มีร้านอ่า เรียกว่ามีผับมีร้านเหล้าเยอะหน่อยนะครับ ตรงนี้เนาะ ตรงนี้จุดสังเกตง่ายๆนะครับจะเจอเซเว่นแรกซ้ายมือนะครับ เรายังไม่จอดนะครับให้เราตรงไปอีกนะครับ จะสังเกตได้ว่าจะมีเซเว่นอยู่ข้างๆซ้ายนะครับก็หาที่จอดแถวๆนี้ได้เลยนะครับ ก็อยู่ตรงข้างหน้าโรงแรมจจติมานะครับผมก็หาที่จอดตรงนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวพาทุกคนไปดูหน้าหาดกันนะครับ
เดี๋ยวจะลองใช้เป็น เหยื่อเพียงยางตัวนี้ดูนะครับ เนี่ยชุดไซหน้า ตะกั่วแล้วก็ตะขอนะครับ ตะขอใช้สองตะขอนะ เป็นการตกครั้งแรกเหมือนกันนะนี่ขอเล็กๆนะเบอร์แปดนะครับ เบอร์แปดนะตะขอเล็กๆเบอร์แปดของ ตัวนี้นะครับนี่ ตัวนี้เบอร์แปดอันนี้ยี่ห้อนี้ถ้าเป็นยิ่งเบอร์ยิ่งใหญ่อ่าเบอร์ยิ่งเยอะตะขอยิ่งเล็กนะครับอันนี้เป็นเบอร์แปดนะ ก็จะไม่ค่อยใหญ่มากนะ นะครับก็เกี่ยว เกี่ยวเบ็ดไปแบบนี้เลยนะให้ตะขอโผล่มานิดนึงนะครับ สำหรับเพียงยางเกี่ยวมันกุ้งนั่นแหละนะครับ แต่วันนี้ผมก็เตรียมกุ้งมาอยู่นะเผื่อว่าใช้เหยื่อยางแล้วมันไม่ได้ผลนะครับ เกี่ยวให้เบ็ดทะลุมาอย่างนี้เลยนะครับไป ลองก็เอารอก ตัว King Snake มาแล้วก็คัน Insection ในยามาครับเป็นคัน ยู แอล นะตก ปลาเห็ดโคนเนาะ มีคนมาตกปลาเหมือนกันนะ ตีไปเลย เบรกไม่ต้องตึงมากนะครับ วิธีการตกก็คือตีไปนะครับ แล้วก็กอ กอช้าๆนะ กอหยุดกอหยุดนะ กระตุกนิดนึงนะ เรียกร้องความสนใจของปลานะครับ ไฟผมจะดับไหมเนี่ย อันนี้ตกครั้งแรกเหมือนกันนะ ครับ ตอนนี้ผมก็ได้จูงเพียงมาประมาณ สิบห้านาทีแล้วนะครับ ก็ มันไม่สำเร็จนะ อากลางวันอาจจะดีกว่านะ เอาเป็นว่าผมลองเปลี่ยนเป็นกุ้งดูนะครับ ไม่รู้ปลาอะไรมันตอด ตอดไม่เหมือนเห็ดโคนเลยอ่ะ โดน น่าจะเห็ดโคนนะ กดแรงอย่างเงี้ย คิดว่าเห็ดโคนแน่นอน หรือเปล่าวะ หวาย ปลาอะไรเนี่ย ปลากด ปลาจวด ปลาจวด เฮ้ย กุเลา กุเลานี่ว่ะ นี่ไงปลากุเลา
กินได้เหรอ
เอ้ย กุเลาน้อย นี่ ไอเรานี่เอง ไม่เอาละวันนี้ <laughs> อย่างน้อยก็ได้แต้มวะ พันป่ะน่ะ ในกุเลาเล็กสักสิบตัวนี่ก็พอแล้ว เนื้อเยอะกว่าเห็ดโคนอีก มีมีอาการมีอาการ อะไรวะ เอา อะไรวะ ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย โหลงคอไปเลย เนี่ยผมไม่ได้ <laughs> ผมไม่ได้วัดเลยนะ มัน มันไม่ดิ้นน่ะ โอ้เบ็ดอย่างใหญ่มันยังเอาลงไปแล้วอะคออะ มาครับทุกคน เปลี่ยนเป็นใช้ตะกั่วแบบปกติแล้ว เมื่อกี้ใช้เป็นตัวตะกั่วแคโรเบ็ดใหญ่อันนี้เป็นเบ็ดเล็กละ ใช้เป็นเบ็ดเอ่อของ เบ็ดชินุนะ ตีใกล้ๆกว่าเดิมตะกั่วใหญ่กว่าเดิม เห็ดโคนมาแล้วเห็ดโคนมาแล้วเห็ดโคนมาแล้ว กดอย่างนี้ยังไงก็เห็ดโคนร้อยเปอร์เซ็นต์นะไม่เห็ดโคนก็ประจวดอะแค่นี้แหละ เห็ดโคนจริงๆด้วย ถ่ายรูปโชว์เพื่อนหน่อย
เพื่อนไหนวะ
ไอ้ดิ มุมนี้เลย ตรงนี้ก็มีปลานะปลาโดดเต็มอยู่ ลงเลยต่อเลยป่ะเมื่อกี้ โดน ไม่โดนได้ไง กินอย่างนี้กินนิ่มๆกินแบบไม่วิ่ง อุ้ยอุ้ยกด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 อุ้ยอุ้ยกดอุ้ยอุ้ย อะไรอะอะไรไอ้สากเหรอ อ้าว หางขาด
ตัวไหนไล่วะ
ไอ้สากกัดมัน โอ้ย ว่าแล้วมันหนักๆไอ้สากงับมันนั่นแหละ น้ำอ่ะ กินน้ำไหม
ตัวไว้
ตอนนั้นเป็นร่องน้ำจะไม่ผิดนะ วันนั้นคลิปที่แล้วที่ผมมาเนี่ยก็เอ้ยเชียลงไปเลยต่อเลย เกินไปหนู วันนั้นที่ผมมาก็เนี่ยเหลี่ยมนี้แหละตีเฉียงเฉียงไปหน่อยนะ เฉียงไปประมาณนี้แหละ เอ้า โดนปลาอะไรวะ ไม่วิ่งไม่อะไรเลย ไหนอะ อ๋อนี่ไง เห็ดโคนเห็ดโคน นี่ครับปลาเห็ดโคน เปลี่ยนมุมกล้องหน่อย เจอปลาดิวะ ไปต่อต่อต่อ โดนนี่บอกแล้วล่องน้ำ เอ้าไม่ดิ้นนะ เอ้าไม่ดิ้นวะโดนไหมเนี่ย เหมือนจะโดน อุ้ยอุ้ยโดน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  กะเล็กกะเล็กกะเล็กมาแล้ว เออติดลึกทุกตัวจริงๆไม่เข้าใจ ทำระยะหน่อย ดูแหละคอยดูนะ มันจะไวขึ้นถ้าเราเจอจุดมันละ ถ้าเป็นฝูงอะโดนแน่นอน ตอดแล้ว โอ้โหไม่โดน เนี่ยพอเปิดกล้องก็เป็นอย่างนี้ไง อย่าหายเลย ไปมุมเดิมเปล่าไม่รู้ รู้แค่ว่ามุมเนี้ยตอดดีเมื่อกี้ ร่องน้ำเล็กๆ โดน เออตึงๆนี่ตึงๆฉันยังต้องรออีกนานไหม ต้องรอเธออีกนานไหม เธอให้เธอคือนาที่เธอ มาแล้ว ไม่เอาครับ ไอติ๊ก เห็ดโคนมาหอดเพื่อจะได้กินมันนอกป่ากูว่าเนี่ย อู้ตีไกลเลยแหละ ปลาแม่งกินไก่ ฉัน โดน มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว เออมาอีกแล้วครับ เอ้าปลาอะไรวะ เออกินแรงว่ะข้างตะเภาวะ โดนยูเวนตุสหรือเปล่า เอ้ยไม่ใช่เอ็ดโคน นี่ดูตัวดิดูตัวดิ โอ้ย ไอ้บักดีไม่เห็นยังสี่เปล่าวันนั้น บักดีไหม ใจดูใจใจ ใจ ไร เราดูนาติ๊กกันนะครับ นาติ๊กยังมัดเบ็ดไม่เสร็จเลยครับตอนนี้ นานามาแล้วครับนาดีมนาติ๊กมาแล้ว บวกกับตอนนี้น้ำก็ลงไปแล้วปลาก็หายไปแล้วนะครับ ผมตีไม่เจอปลาเนี่ย อยู่ใกล้ๆเปล่า นี่ครับนาดีมโดนครับโอ้โห มาหลังครับจับดิจับดิ
คุ้มเลย
จับปลาเนี่ยไม่ต้องจับเบ็ด
นะ
เนี่ยเออ
โอ้ดูไซส์ดิ
จับอย่างนี้อย่างนี้
อ่ะ
นี่ครับมาหลังก็ได้ตัวครับพี
คุ้มเลยเอ้ยเกือบลื่นลื่นหัวฟาดพื้น
นาติ๊กปลานาติ๊กอยู่ไหน <laughs> นาติ๊กยังเงียบอยู่เลยนะ อ๋อสวยสวยเก็บเก็บเก็บโอเค นี่นาติ๊กกำลังเหงาเลยครับ โดน
พูดพูดถึงมาเลยเนี่ย
โดนแล้วครับโอ้โห เบ็ดโกงนี่กระเบนหรือเปล่า เฮ้ย
อะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยตัวโคตรใหญ่อ่ะ
ทำไมมันลอยน้ำมาไง
ไอ้ใหญ่ใหญ่
ป้องป้องมาดูนี่ มาแล้วเนี่ย
ปลาอะไรวะ
ได้ไหม
มาแล้วเนี่ยมาแล้ว
อุ้ยใหญ่ใหญ่
ปลาอะไรวะ
เดี๋ยวพ่อแล้วพ่อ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 
เห็ดโคนใหญ่เห็ดโคนใหญ่ครับ เฮ้ย
ว้า
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ปิดแก้ว
แก้วเหรอ โอ้ยกูอยากได้เห็ดโคนบ้าบอคอแตก
ได้เลย
ปลาเห็ดโคนเหรอ
แก้ว
มันมีเงี้ยงลูกมันมีเงี้ยงอย่าเอา
ระวังติด ระวังงานเนี้ย
เดี๋ยวมาอยู่ใกล้
โดนปิ่นแก้ว
ปลาอะไร
ปลาแก้ว
คนโดนเห็ดโคน
โอ้ยปลาปีแก้ว
นี่อยู่
ปิ่นแก้วครับ
ไม่ตัว
มาตกเห็ดโคนโดนปิ่นแก้ว
ไม่โตปดเบ็ดอยู่แต่ว่ามัน
ว้า
นี่ครับผลงานวันนี้ครับก็ เป็นที่น่าพอใจนะครับนี่ปลาไซส์สวยๆนะครับ ได้มา ประมาณสิบกว่าตัวนะ ได้อันนี้มาเลยปลาจวดมาตัวหนึ่ง นี่ก็ผ่านมาประมาณ สองชั่วโมงแล้วนะครับก็น้ำเริ่มลงแล้วนะ หาดเริ่มโล่งน้ำเริ่มลงนะครับก็นี่มีคนมาตกปลาด้วยอยู่ หลบทำไมไม่ต้องหลบหรอก <laughs> เห็นนี่ อ่านี่ฮะ ก็เดี๋ยวเราจะกลับแล้วครับผม